อย่าโฟกัสจุดดำบนกระดาษสีขาวครับ ในคลิปนี้โค้ชบีจะมาพูดเรื่องวิธีคิดนะครับ เพราะวิธีคิดมีผลต่อความสำเร็จในชีวิตของคุณมากทีเดียวนะครับ หลายคนนะครับโฟกัสจุดสีดำบนกระดาษสีขาว หมายความว่าในกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นครับ กระดาษเปล่าๆนั้นเนี่ยเป็นสีขาวทั้งกระดาษเลยนะครับ แต่บังเอิญมันมีคนนะครับเอาปากกาไปจุดสีดำจุดเล็กๆจุดหนึ่งครับ คุณเชื่อไหมครับ จากกระดาษแผ่นนี้นะครับ มีคนอยู่สองคนครับ ที่มองแตกต่างกัน มุมมองแรกครับ คือคนที่มองว่ามันมีจุดสีดำๆเล็กๆเนี่ยทั้งทั้งที่กระดาษสีขาวเนี่ยมันมีพื้นที่ตั้งมากมายครับ แต่คนเหล่านั้นกลับไม่โฟกัส ไปโฟกัสจุดดำๆเล็กๆนิดเดียวครับ แล้วก็เอาไอ้จุดดำนั้นอะมาพร่ำบ่นว่ามันเป็นปัญหา มันทำให้เกิดอันนู้นอันนี้นะครับ สุดท้ายคือไปต่อไม่ได้ อย่างเช่นบางคนมาทำออนไลน์นะครับผม แน่นอนระหว่างการทำมันมันต้องมีปัญหาอุปสรรคขึ้นมาต่างๆมากมายครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะจะเลือกโฟกัสอะไร ถ้าคุณโฟกัสปัญหา ก็เปรียบเสมือนคุณโฟกัสไอ้จุดดำๆเล็กๆบนกระดาษสีขาว มันไม่มีกระดาษขาวแผ่นไหนขาวบริสุทธิ์หรอกครับ มันอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีจุดดำๆจุดเล็กๆจุดหนึ่งครับ ถ้าคุณไปโฟกัสมัน คุณก็ไปทุ่มเทไปใส่ใจกับมัน จุดหมายปลายทางคุณคือความสำเร็จ คุณไม่โฟกัส คุณก็จะมองทุกอย่างเป็นปัญหาหมด แล้วคุณจะไม่ได้ไปต่อครับ คุณก็จะหยุดอยู่แค่นั้น แล้วสุดท้ายคุณก็จะเลิกทำในที่สุด ในขณะที่คนอีกพวกหนึ่งครับ พวกที่สองครับ มีจุดดำๆเล็ก ๆ ก็ช่างมันครับ เพราะมันยังมีพื้นที่เปล่าๆสีขาวตั้งมากมาย ให้คุณเลือกที่จะหยิบข้อดีของมันมาได้ทั้งนั้น โฟกัสให้ถูกจุดชีวิตคุณก็เปลี่ยนแปลงเองครับ แต่ถ้าคุณโฟกัสผิดจุดเมื่อไหร่นะครับ ชีวิตคุณจะจมอยู่กับปัญหา ไม่ก้าวหน้า ไม่ไปไหน แล้วคุณก็จะทำอะไรไม่สำเร็จ ไม่เฉพาะเรื่องขายของออนไลน์นะครับ ทุกเรื่องครับ เรื่องการโฟกัสจุดดำบนกระดาษขาว คุณลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตคุณดูนะครับ โค้ชบีรับรองว่าชีวิตคุณต้องดีขึ้นแน่นอน
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์